อปปคอหังป้กคอยยังใส่ดิยังไม่คอยี่บอมเบนเบนขาคูขาบอป้กคอขาป้าคอขาป้าคอยังไม่ขานีจับขาดิขาป้าคอคอยคอโค้ยป้าคอโอ้ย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 ้ย

มาไปๆ <laughs> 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 บอกสองได้เทไรไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยอ่ะใครชวนกันคุยใครชวนกันคุยใครชนชวนคุยคนครอค่นนี้ครับนนี้ครับนนี่ครับลูคู่ลูกก็เขียนอะไรคูมาดูดิครับ่อันนี้าอะไรเนี่ยเขียนอะไรูครับไม่บ้าเราโดนคดีจัเขียนอะไร นี้เขียนครับคุณครเันนี้คนเขียนครับคุณคนี่ปงอเขาเลยอ่ะเขียนอะไรครับเขเขียนนังป๊ครับคุณครูเขียนอะไรครับอันน้เขอะไรเขเขียนนี่ีเขาเขียนผู้ชาถอดผาครับคุณอายุผู้ชายเปากคนครับุเขียนไม่รู้นอันนี้เขียนอะไรเนี่ยรูครับเขเขียนวิ่งีคุณครูเขาอกดูผู้หญิงเข้าน้ำครับคุณครู <laughs> oh, no, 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 no. <laughs> oh, look at the top of his head. <laughs> look at his lips. <laughs> no. <laughs> no, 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 no. <laughs>